ก็เห็นว่าศาลาการเปรียญนี่สร้างมาตั้งแต่พร้อมกับวัดท่ารวมแล้วก็ประมาณ ร้อยปีรุดทรุดโทรมรั่วเวลาฝนตกแล้วก็เป็นศูนย์รวมของชาวบ้านมาทำบุญตรงนี้ด้วยช่วงแรกเขายังไม่เข้าใจในหลวงพ่อว่าจะมาแบบไหน จะมาช่วยเขาจริงหรือเปล่าก็ยังไม่มีความมั่นใจพอมาอยู่แล้วก็บางทีก็ธรรมดาคนมาอยู่ใหม่เราก็ต้องรอดูใจกันไปก่อน พี่น้องชาวบ้านเด้อบนบ้านศาลาบ้านหวายหลืม อันนี้ศาลาชำรุดทรุดโทรมหลาย วัดอาศัยบ้านบ้านกระเพิงบุญวัดหากศรัทธาทั้งสองแตกสามัคคีมั่ง อุปมาคือไม้ลำเดียวบ่เป็นป่าคันบ่หลายป่าไม้บ่เป็นดาวว่าดานดงค้นข้ออาศัยด้วยดอมคนยังเป็นหมูบ่มีไผอยู่ได้ทนโทว่าผู้เดียว นี่มือมือของสังโฆเปล่าตีกองเด็กถึงวันศีลวันพระเบียกเข้าให้เศร้าไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆของ The Gang Variety นะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
วัดโนนทันค่ะ บ้านหวายหลืมนะคะ ตำบลนาข่า อำเภอมัญจาคีรีค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
เดินทางมาไกลเหมือนกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตามคำเชิญของหลวงพ่อนรินทร์นะฮะ หลวงพ่อนรินทร์ท่านจะคอยบอกบุญอยู่ในกลุ่มของตามรอยธรรมตามรอยบุญ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของ เอฟ ซี พี่ทอฟฟี่
อ่า
นะครับ เราจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ท่านก็จะโพสต์บอกบุญอยู่เป็นระยะเกี่ยวกับการซ่อมหลังคา นี่คือเรายืนอยู่เนี่ยก็คือศาลาที่ท่านอยากจะบูรณะ
ใช่
ซ่อมแซมเนาะหลังคา เพราะว่าจากที่คร่าวๆที่เรารู้มาเนี่ยศาลาที่เรายืนอยู่เนี่ยอายุเกือบ
เป็นร้อยปีค่ะ
เป็นร้อยเป็นร้อย
เป็นร้อย
เป็นร้อยแล้วค่ะ
ปี
เป็นร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นศาลาที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
ในย่านนี้ใช่ค่ะ
หวายหลืม นะฮะ กลัวจะเรียกชื่อหมู่บ้านก็ผิดนะฮะ ก็เราก็เลยมาดูด้วยตาของตัวเองนะครับ จะเห็นได้ว่าก็คือหลังคาเนี่ยพร้อมจะผุพังแล้วล่ะ
ผุพังเพราะว่าหลังคาเนี่ยมันเป็นสังกะสี
แล้วไม่น่า
อืม
สังกะสี
เชื่อเลยนะ คือร้อยปีแล้วอะ
อ่าใช่
แต่เขาไม่ไหวแล้ว
ไม่
แต่
หลังคาบอก
ไหวแล้ว
ขี้สนิมมันก็กินหมดแล้วนะหมดอายุ
ไม่ไหวแล้ว ใช่ค่ะ
จะสังเกตได้จากเนี่ย เพราะว่าบางจุดบางส่วนนี่ก็คือรั่วซึมนะ ก็จะมีการอุดมีการบูรณะซ่อมแซม คือถ้าถ้าเรายังไม่ซ่อมแล้วยังขืนใช้อยู่เนี่ย ถ้าอ่ารั่วซึมแล้วว่าฤดูฝนตกมาลงมาบ่อยๆเนี่ย ฝ้าที่เราคิดว่ายังจะดีอยู่นึกออกไหมฝ้าเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่
ไม้ อ่า อมน้ำไง พออมน้ำไปเยอะๆก็มีสิทธิ์พัง
อาจจะต้องเปลี่ยนฝ้าใหม่ คือตอนนี้ฝ้าที่เราดูเนี่ยฝ้าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
ฝ้ายังใช้ได้อยู่ค่ะ
ฝ้ายังใช้ได้
ต้องเปลี่ยนหลังคาที่เป็นสังกะสี
แล้วก็ไม้เขาเรียกอะไรอ่ะ
คานไม้คาน
เออ
ไม้คาน
อ่าที่อยู่ด้านบนอ่ะ
คือ
พวกคอสอง
อ่า อะไรนะฮะ
ใช่ไหม
เราก็กลัวว่าถ้าโดนฝนมากๆจะพัง
อ่าใช่ถ้าโดนฝนเพราะว่าเป็นไม้ มันจะกลายมันจะผุ
โดนฝนเพราะว่านี่กำลังจะเข้าฤดู
หลังคารั่ว
พายุ
อ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เนี่ยเมษาพฤษภาเนี่ยพายุฤดูร้อนพายุฝนเนี่ยถ้ามาหนักๆนะมีโอกาสที่หลังคาจะปลิวนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ซ่อมแซมหลังคานะคะ
อืม
อนาคตคือเรื่องใหญ่มาก ไหนจะฝ้าไหนจะไม้ขื่อคาน
อืม
อืม
ข้างบนแล้วก็ไหนจะไม้ในเนี้ยที่อายุเยอะแล้วอะค่ะ
ตอนนี้คือถ้าเราเปลี่ยนหลังคาปุ๊บ โอกาสของฝ้าก็จะคือยังยัง
ยังอยู่
อยู่ได้อีกนาน
อยู่ได้อีกนาน
ยังใช้งานได้อีกนาน
อายุการใช้งานยังอีกนาน
ยังอยู่ได้อีกนานนะครับแล้ว
อันนี้ก็จะซ่อมเป็นจุดๆเนาะฝ้าน่ะ
ใช่
และจะเป็นทางด้านเนี่ยผนังที่ยังเป็นไม้เรามองดูน่ะยังโอเคนะยังแข็งแรงอยู่
ไม้ ยังแข็งแรงอยู่
อันนี้ก็คือจะได้แต่ทาสีบำรุง
อืมทาทาสีทาเรียกอะไรนะน้ำยากันปลวกกันอะไรน่ะ
กันปลวกค่ะ
อ่าใช่
นะครับ อันนี้คือโดยรวมที่เราไม่เห็นเนาะแล้วก็ภายในวัดเนี่ยวัดนี่ยังโบสถ์ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีโบสถ์
เมน
เมนก็คืออยู่ในป่าค่ะ เถิบเถิบไปอีก
อ่า เดี๋ยวเราไปนั่งฟังทางหลวงพ่อท่านพูดถึงอ่าเรื่องราวของการที่จะเนี่ยบูรณะซ่อมแซมเนาะว่าใช้ปัจจัยเท่าไหร่นะครับและตอนนี้ได้บอกบุญไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันในตอนท้ายครับผม
ค่ะ ค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรคุณเกียรพร้อมคณะที่มาด้วยกัน
ครับผม หลวงพ่อมาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดโนนทันนี่ กี่พรรษากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ได้ถ้านับพรรษาได้พรรษาหนึ่งนะได้พรรษาหนึ่งถ้านับเป็นปีก็ปีเศษ
ครับ มา
ที่มาอยู่วัดนนทันบ้านหวายหลืมนี้
ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หก สี่ อ๋อหกสิบสาม
ประมาณเดือน กรกฎาสิงหานี่แหละเพราะว่าเจ้าอาวาสองค์ก่อนนั้น เป็นมรณภาพ
ครับ
ก็เลยได้มาร่วมงานเพราะว่าเคยรู้จักคุ้นเคยกัน คุ้นเคยกันมาก่อนเคยไปมาเลเซียไปด้วยกันแล้วแกก็
อืม
เสียชีวิตกระทันหันเรียกว่าความดันสูงช็อก ก็อายุยังน้อยสี่สิบกว่าแค่นั้นเอง
แล้วฮะ
ก็เลยมางานช่วยงานศพ บังเอิญว่า ชาวบ้านไม่มีพิธีกรก็เลยนิมนต์หลวงพ่อให้เป็นพิธีกรให้
ครับ
จนงานเสร็จ พองานเสร็จแล้วชาวบ้านก็ตกลงกันว่าอ๋อหลวงพ่อองค์นี้เป็นไรมาอยู่บ้านเราก็เลยบอกมาก็มาก็เลยได้มาตั้งแต่วันนั้นเลย
ก็คือชาวบ้าน นิมนต์มา
ชาวบ้านนิมนต์มาคือช่วงหนึ่งว่างจากเจ้าวาดก็ได้เป็นนิมนต์พระวัดอื่นมาเป็นนาบุญให้กับชาวบ้านเป็นวันพระวันโกนพอมา รับบิณฑบาตให้ชาวบ้าน จากนั้นก็ได้โอกาสชาวบ้านก็นิมนต์มาก็เลยมาอยู่ตั้งแต่วันนั้นเลยมาเห็นวัดแล้วก็ เห็นชาวบ้านที่เป็นบุญเป็นงานประเพณีอะไรนี้ชาวบ้านก็มาเป็นจำนวนมากแต่ก็ ช่วงแรกเขายังไม่เข้าใจในหลวงพ่อว่าจะมาแบบไหน จะมาช่วยเขาจริงหรือเปล่าก็ยังไม่มีความมั่นใจ ต่อมาก็เลย พอมาอยู่แล้วก็บางทีก็ธรรมดาคนมาอยู่ใหม่เราก็ต้องรอดูใจกันไปก่อน
ครับ
อ่าก็ทำพัฒนาไปบ้างเขาอยากได้ประตูวัด สองประตูที่มองเห็นอยู่นี่
ซุ้มประตู
ซุ้มประตูวัดสองประตูเมื่อก่อนมันหักแล้วหักแล้วมันจะพังแล้วเขาทำพิธีสูตรถอดแล้วแต่องค์ที่มรณภาพนั้นตายไปก่อนมรณภาพก่อนเลยไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำพอหลวงพ่อมาอยู่ก็เลย
ครับ ยังไม่ได้อ๋อ
มาทำผ้าป่า
ครับ
ผ้าป่าอยู่ประมาณยี่สิบวัน โดยรับการสนับสนุนจากดร.ชนรงค์ช่วยกันทำ
ครับ
ยี่สิบวันก็ได้เงินได้ปัจจัยมาประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
โอ
ก็เลย้เริ่มทำเลยทีนี้เขาบอกว่าระยะนั้นโควิดกำลังเข้ามาใหม่ๆชาวบ้านก็บอกว่าโควิดไม่ได้ทำหรอกผ้าป่าก็เลยเราดื้อทำแล้วอยากจะให้มันวัดไม่ให้มันน่าอยู่ขึ้นอยากจะปรับปรุงพัฒนามัน
ครับ อืม
ก็เลยตั้งใจก็เลยทำผ้าป่า เสร็จแล้วก็ทำซุ้มประตูอยู่ประมาณหกเดือนเศษก็เห็นว่าศาลาการเปรียญนี่สร้างมาตั้งแต่พร้อมกับวัดที่เริ่มสร้างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถ้ารวมแล้วก็ประมาณ ร้อยปี
ร้อยปี
เป็นร้อยปีเลยเนาะ
ร้อยปีสังกะสีนี่เก่าชำรุดทรุดโทรมรั่วเวลาฝนตกแล้วก็เป็นศูนย์รวมของชาวบ้านมาทำบุญตรงนี้ด้วย
ศาลาที่นี่
บุญประเพณีบุญอะไรต่างๆกิจพระบุญรวมญาติบุญงานเดือนสิบสองเดือนบุญเดือนสามเดือนสี่บุญประเพณีเดือนห้าเดือนหกอะไรนี่มา
ก็คือ
เต็มตลาดแต่ฝนตก
ใช้ศาลาหลังนี้
หลังนี้เลยก็มันรั่ว
อืม
ฝนตกแล้วก็รั่ว
ก็คือหลังคาไม่ไหวแล้วเพราะว่าเป็นร้อยปีแล้ว
หลังคาไม่ไหวถ้าเป็นคนก็คนแก่แล้วล่ะ
เออ
<laughs> ร้อยปี
เป็นหลังคาสังกะสี
อ่าสังกะสี
สมัยก่อนนะเนาะ
อ่าสังกะสีแบบสมัยก่อน
เก่า ถ้าเป็นคนก็อายุร้อยปีแล้วก็ดู <laughs> มีแต่จะเอาไปเผากันแล้ว
ใช่ใช่ ที่มองมองโดยรอบคือเนี่ยเสาเนี่ยก็คือเป็นเสาเสาไม้
ชาวไม้
เผาไม้
พื้นนี่ก็คือเป็นพื้นไม้
ใช่
อ่า
ตั้งแต่ ร้อยปีที่แล้ว
ใช่ใช่
สองพันสี่ร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวนี้ห้าร้อยหกสิบห้าก็ร้อยปีพอดี
อืม
ไม่ได้มีการบูรณะซ่อมแซมอะไรเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลยจะมีแต่ทาสีเท่านั้นเอง
หลังคานี่เคยยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยเปลี่ยนเลย มีแต่ทาสีที่เรามองเห็นอยู่ด้านด้าน
อ๋อ
ด้านข้าง
อย่างนี้เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยก็คือมีการใช้งานมีการดูแลรักษาเนาะอย่างเรื่อง
ใช่
เนี่ยอย่างร้อยปีเนี่ยหาได้ยากมากนะ
ไม่อย่างเรื่องพื้นอย่างเรื่องผนังที่เป็นไม้เนี่ยก็คือได้รับการดูแลอย่างดีแต่ข้างบน
อ่าทำไมอย่างนั้น ทำไมถ้าถ้าดูแลไม่ดีปลวกจะกิน
ใช่ข้างบนคือขึ้น
ใช
ข้างบน่นั่นเรา
ไปดูแลไม่ได้ไง
ข้างบนมันก็ดูไม่ได้
ดูไม่ไหวเพราะว่ามันตากแดดตากฝนมันอันนั้นมันอยู่สภาพ่ที่จะชำรุดทรุดโทรมอยู่เพราะว่ามันสนิมกินมัน
ใช่ใช อ่าแล้ว อ่าสังกะสีมันก็มีวันหมดอายุของมัน
สังกะสีใช่ใช่ สังกะสีมีวันหมดอายุ
นี่ฝ้านี้ถ้าโดนน้ำไม่ได้ก็คือทะลุหมดแล้วนะ
อ่า
ทะลุหมดเลยช่วงที่ไม่มีเจ้าวาดนั่นก็ห่างเหินญาติโยมก็จะไปที่วัดป่าบ้าง แต่พอมีพระมาอยู่ประจำก็จะมาอยู่ประมาณวันนึงก็ยี่สิบสามสิบ
คือชักเริ่ม
ชักเริ่มเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาแต่ถ้าเป็นวันพระนั่นก็ประมาณร้อยหนึ่งได้อยู่
เริ่มเริ่ม อือฮึ อือฮึ
ทำบุญบนศาลานี้เหรอฮะโอ
ศาลานี้เลย้เต็มเลย แต่เขาจะมีเฉพาะช่วงเช้าช่วงเพลเนี่ยไม่มี
ก็ทำบุญมาทำบุญกันตอนเช้า
อ่าช่วงเช้าเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นกรรมกรเออเป็นเกษตรกรส่วนมาก
วันพระปกติ
อืม
ครับ
เกษตรกรต้องรีบไปทำไร่ทำนาทำสวนทำมันทำสวนมะม่วงสวนอะไรเก็บมาทำ
อืม
ทุกวันนี้ชาวบ้านให้ความศรัทธาเลื่อมใสเพิ่มขึ้นไหมครับ
ก็รู้สึกว่าให้ความมั่นใจขึ้นมากกว่าเก่าเยอะ ไม่ใช่คนที่นี่ใช่
เออไม่ใช่คนที่นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อย่างชาวบ้านเขาก็จะต้องหวาดระแวงเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ใช่ธรรมดาเขาก็ไม่
อ่า พอมาอยู่อ่า
เขายังไม่รู้จักเราก็มายังไงไปยังไง
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วดูดูรอบรอบวัดก็คือยังไม่มีอะไรถ้าเกิดทำสมมติว่าทำบุญประจำปีหรือทำบุญทางด้านศาสนาอะไรก็แล้วแต่ต้องต้องใช้ศาลาหลังนี้
หลังเดียวนี่เลยหลังเดียวนี่เลย
หลังเดียว
ก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจ
อืม
เป็น
เลยเนี่ย
ใช่
ศูนย์รวมทั้งหมดกิจกรรมต่างๆต้องมาลงนี่หมดเลย
ก็ต้องที่นี่
มีที่เดียวไง
คือถ้ามันคนมามากก็ล้นออกไปด้านนอก
อือฮึ
ล้นทลา
อืม
และอย่างหนึ่งวัดนี้ก็ยังไม่มีโบสถ์
เอายังไม่มีโบสถ์แต่อนาคตอยากได้อยู่
อืม
<laughs> ถ้าสมมติว่าพัฒนาตรงนี้เสร็จอันนั้นก็เป็น step ต่อไปที่อยากจะได้อยู่เหมือนกัน
ตั้งงบประมาณไว้ที่จะซ่อมเท่าไหร่ครับ
งบประมาณนี่ถ้าให้นายช่างเขามาคำนวณดูก็ประมาณแสนเศษๆประมาณแสนเจ็ดแสนแปดอยู่ประมาณนั้นสำหรับสังกะสีที่จะมามุงเปลี่ยนใหม่
ก็คือ เปลี่ยนจากสังกะสีเป็น
เมทัลชีต
เมทัลชีต
เม
สังกะสีสันไทยหรือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ
อ่าเมทัลชีต
เมทัลชีทเนาะ
อ่าค่ะ
ใช่ใช่
อ่านั่นแหละ
ก็คือจะสะดวกแล้วก็น่าจะแข็ง
จะสะดวกสบาย
ประหยัดด้วย
แรง
แข็งแรง
แทง
แข็งแรง
เพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยมันมีทั้งอย่างหนาและอย่างบาง
นั่นนี่
อ่าใช่
อืม
ถ้าอยากจะเป็นที่มันง่ายก็เสร็จไป
เรา ใช่ใช่
ถ้า
ก็
ใช่
ได้อย่างหนาเลยก็จะอยู่อีกนาน
ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งปัจจัยเราก็ไม่มากก็ทำตามกำลังทรัพย์ที่บางทีบางท่านจะจะอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ย
ครับ
ก็
อืม
แล้วส่วนใหญ่ถ้าจะหาปัจจัยเนี่ย มาจากทางด้านไหนบ้างครับ
ปัจจัยส่วนมากนี่ชาวบ้านประมาณสามร้อยกว่านี่ก็ถ้าเราบอกบุญเขาก็จะพร้อมอยู่นะครอบครัวละหนึ่งร้อยนี่ก็ได้อยู่
อืมครับ
อ่าก็นอกนั้นก็เป็นอ่าเรียกอะไรทาง ออนไลน์บ้างหรือว่าบอกบุญไปทางออนไลน์แล้วแต่จะศรัทธาตามกำลังศรัทธาบางท่านบางคนก็ห้าบาทสิบบาทเราก็ไม่ว่าเพราะว่าเงินเขา
เพราะว่า ใช่ช่วงนี้ในเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยนะคะ
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยก็ถ้ามีศรัทธาญาติโยมมาช่วยบริจาคก็อยากได้ อยู่ ก็
คือถ้ามีงบปุ๊บก็จะสร้าง
มีงบปุ๊บก็ทำปั๊บเลย
ซ่อมเลยทันทีถ้า
ซ่อมเลยทันทีเลยทำให้เห็นเลยทันทีเลย
เพราะ เพราะใกล้ใกล้ฤดูฝนแล้วไงพี่เจี๊ยบ
นั่นดิคือทำเมื่อเช้านี่ก็มีโยมเขาบอกอยู่ว่าต้องเปลี่ยนปุ๊บดึงออกอันนี้สอดซับอ๋อมันจะเสร็จไปพร้อมกันเลยก็เอาแบบนั้นก็ดีดิก็เลยพูดอันนี้คือเขา
ใกล้แล้ว
อืม
เปลี่ยนไปด้วยทำลื้อไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนทันทีเสร็จพอดีไวแบบนั้นก็ดีก็เลยว่า
ใช่เพราะเดี๋ยวเนี่ยพอเข้าหน้าฝนก็จะลำบากอีกแหละ
หน้า
ใช่
ใช่
ยิ่ง
ลำบาก
ก่อนหน้าฝนก็อาจจะมีพายุเนี่ยพายุ
อ่า
พายุ
ฤดูร้อนเนี่ย
ถ้า ถ้าเปิด
มาแรงๆนี้ก็
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้ามันรั่วเนี่ยเราปล่อยปละละเลยไม่ได้เพราะจะทำให้ไม้ข้างบนเนี่ยมันจะผุ
ไม้ที่นี่ไง
ใช่
อ่าช่วงบนน่ะ
แล้วก็ฝ้าด้วย
ใช่ฝ้าก็จะ
เรามองเรามองดูว่าฝ้าตัวนี้กำลัง
อมน้ำไว้จนชำรุดค่อยๆชำรุดเลย
เออ
อ่ามันจะฝ้ามันก็ยังดีอยู่ก็ทำได้ดีอยู่แต่ถ้ามันอมน้ำบ่อยๆมันก็จะ
ใช่ ก็คือเป็นบุญเร่งด่วนอีกเป็นบุญเร่งด่วนอีกเหมือนเดิม
บุญเร่งด่วน
อ่า
เร่งด่วนก่อนที่ฤดูฝนจะเข้า
อ่าเรียกว่าบุญใหญ่บุญ
ใช่
มา
เร่งด่วน <laughs>
ใช่ ใช่
แล้วถือว่าก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจเนาะของ
อืม
ใช่
คนอ่ะยิ่ง
ใช่
เป็นที่จำเป็นสถานที่ทำกิจกรรมของชาวบ้าน
ยิ่ง
คือทุกอย่างของวัดนี้จะต้องใช้ศาลาหลังนี้
ทั้งหมดเลยทุกอย่าง มีศาลาอย่างเดียวเพราะว่าที่อื่นไม่มีโบสถ์ก็ไม่มี
อ่ามีศาลาหลังนี้หลังเดียวใช่ ใช่
อืมครับ
วิหารก็ไม่มีก็มีอันเดียวศาลา
อืม
ครับ ครับสุดท้ายก็ฝากทางหลวงพ่อนะครับบอกบุญญาติโยมที่ได้ชมคลิปในครั้งนี้ครับผม
ขอขอบคุณเจริญพรคุณโยมเจี๊ยบพร้อมคณะที่ให้โอกาสได้มีโอกาสบอกบุญญาติโยมพี่น้องชาวบ้านเด้อบนบ้านศาลาบ้านหวายหลุม อันนี้ศาลาชำรุดทรุดโทรมหลาย วัดอาศัยบ้านบ้านกระเพิงบุญวัดหากศรัทธาทั้งสองแตกสามัคคีมั่ง ทางข้าเมฆกติเสาอารามกับแปนเป่า วัดและบ้านกติเป็นอาวเอื้อเครือเกี่ยวมืดมุ่ง วัดอาศัยพี่น้องน้องนุ่งลุงตาทางข้าเมฆอาศัยวัดยังเกิดเป็นเมืองบ้าน อุปมาคือไม้ลำเดียวบ่เป็นป่าขั้นบ่หลายป่าไม้บ่เป็นดาวว่าดานดง คนก็อาศัยด้วยดอมคนยังเป็นหมูบ่มีไผอยู่ได้ทนโทว่าผู้เดียว นี่มุยมือของสังโฆปาวตีกองเด็กเถิงวันศีลวันพระเบียกเข้าให้เศร้าไว้ดังนั้นอาตมาขอเชิญชวนพี่น้องญาติโยมได้สละปัจจัยคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาที่มีพอจะบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการมาต่อเติม มุงหลังคาศาลาการเปรียญบ้านหวายหลืมที่ชำรุดทรุดโทรมรั่วและในในการทำบุญต่างๆจะญาติโยมที่มาทำบุญจะเปียกปอนไปหมดดังนั้นการทำบุญนี้ก็มีอานิสงส์หลายเขาเรียกว่าทำบุญศาลาให้ที่พักที่อยู่แก่พระสงฆ์สามเณรนั้นจะมีความอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวไม่มีความเดือดร้อนมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไป ก็ขอเรียนเชิญท่านที่ มีทรัพย์พอกำลังจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็สละทรัพย์ฝังทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนาเพื่อเป็นบุญญาธิการติดตามตัวเราไปในภพหน้าเพราะว่าอย่างอื่นนั้นไม่มีมีแต่บุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติทรัพย์สมบัตินั้นใช้หมดในชาตินี้ บุญนั้นจะติดตามตัวเราไปรักษาเราไม่ตกไปในที่ชั่ว เหมือนเงาเหมือนเกวียนเหมือนล้อเกวียนที่ติดตามรอยโคหรือว่าเงาติดตามตัวเราเพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยดังคำที่ท่านบอกว่าบุญญานิปรโลกัตมิงปฏิฐาโหนติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกเบื้องหน้าดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านที่มีกำลังทรัพย์มาช่วยมุงหลังคาให้ร่มเย็นเป็นสุขวัฒานอย่างอื่นสู้ทำอย่างนี้ไม่ได้ก็ขอเจริญพร
ก็ต้องฝากกองบุญสิบบาทอีกหนึ่งโครงการนะครับสำหรับการบอกบุญในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการสมทบทุนเพื่อที่จะเปลี่ยนหลังคาศาลาการเปรียญ ของวัดโนนทันแห่งนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังนะว่า ชาวบ้านก็ยังมาอาศัยพึ่งพาศาลาแห่งนี้ในการทำกิจกรรมงานบุญต่างๆนานานะครับแล้วยิ่ง
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าที่เราดูอ่ะคือวัดวัดวัดเนี่ยคือจะมีแต่ศาลาหลังนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ที่ที่ใช้งานอยู่
บนเนื้อที่แปดไร่เนี่ยเท่าที่เรามองดูนะครับ
อืม ยังไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยจริง
มี ศาลาหลังนี้ที่ต้องต้องใช้ประโยชน์กัน
อืม ใช่
ๆ
อยู่
เพราะเมนก็กระเถิบไปตรง
ใช่
เออ
โน้นแล้วก็โบสถ์ก็ยังไม่มีโบสถ์ก็ยังเป็นเรื่องของอนาคตนะคะตอนนี้บุญเร่งด่วนก็อยากได้ซ่อมซ่อมเปลี่ยนเปลี่ยนหลังคาก่อน
เออ ใช่ ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนหลังคาจากสังกะสีเป็นเมทัลชีต
เมทัลชีทค่ะ
เมทัลชีทเพราะว่าจะรวดเร็ว
อ่า
แล้วก็สะดวก
นะฮะ สะดวกด้วย
ประหยัดกว่าสังกะสีด้วยนะ
แล้วมันจะคงทนกว่า
ใช่
อ่า
นะครับก็คือถ้าเราได้เปลี่ยนหลังคาปุ๊บ ที่เราบอกว่าเรื่องฝ้าน่ะ
อืม
ก็จะหมดปัญหา
ก็จะ
หมดปัญหาไป
ไป
ใช้งานได้อีก
อ่า
นานนะครับใน
ใช่แล้วไม้ไม้ที่อยู่ในโครงสร้างเนี่ยจะไม่ผุเลย
อืม
มันไม่ไม่โดนแดดโดนฝน
คืออยู่มาศาลานี้ก็อยู่มาเป็นร้อยปีนี่ถือว่าแบบอื้อหือสุดอะอึดจริง
เออใช่ อืม
เนี่ยแล้วแล้วบรรยากาศ รอบๆวัดนี่คือแบบชาวบ้านเยอะมากเนาะเวลาเรามาทาง
อืม
จะว่าเรามาอีสานไม่บ่อยนะแต่พอเรามาแล้วเราได้รับความอบอุ่นนะ
อ่าใช่
เห็นผู้คนที่แบบร่วมมือร่วมใจกันน่ะเป็นประเพณีของทางภาคอีสานที่เราเราเห็นจากที่คนอื่นเล่า
อืม
ๆอ่า
แต่พอได้มาสัมผัสใน
อ่ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
เรารู้สึกว่าเออ
พอเรามาเนี่ยเขาก็จะดูแลเนาะต้อนรับกันเป็นอย่างดี
คนอีสานเนี่ยน่ารัก นะ
ว่าเวลาเขาทำอะไรก็จะช่วยกันนะ
ใช่ใช่
ช่วยกันสามัคคีกันถึงบอกว่า
สามัคคี
ศาลาตรงนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของ อ่าญาติโยม พุทธศาสนิกชนของวัดโนนทันนะครับรบกวนญาติธรรมแฟนๆของ The Gang Variety ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละสิบบาทนะครับสมทบทุนเพื่อที่จะ เปลี่ยนหลังคานะฮะซ่อมหลังคาอีกหนึ่งครั้ง นะครับสำหรับกองบุญสิบบาทของเรา นะครับ ก็ ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราที่เดินทางมาเป็นสะพานบุญทางวัดครั้งนี้ ไกลขึ้นมาอีก
ใช่ไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเป็นบุญสัมพันธ์เนาะแล้วก็
ใจ
ชุดพวกเรากับหลวงพ่อ
ใช่ก็ตอนแรกก็ไม่
อ่าเป็นบุญสัมพันธ์
ไม่คิด ว่า
ไม่คิดว่าจะมาถึงนี่
จะจะเดินทางมาไกลถึงนี่นะ
ไกลมาก
ลพบุรีสุโขทัยนี่ถือว่าไกลสำหรับเราละ
ไกลแล้ว
เออ
ไกลแล้วนะฮะครั้งนี้เดินทางมาถึงขอนแก่นไม่เป็นไร
มาขอนแก่น
เรามาด้วยใจเรารู้สึกมาถึงแล้วเราได้รับความอบอุ่นนะครับ
ใช่เรามาสะสมบุญกันสะสมบุญเพื่อที่จะเอาไปใช้ในภพหน้าเออภพภูมิใช่เวลาเรา
พอพอภูมิเวลาเรา ละจากโลกนี้ไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ความดีก็ยังมีติดตัวกันไปบ้างเนาะ
ใช่ใช่ความดีและบุญเท่านั้นที่เราจะติดตัวไปยามเรา
นะครับ ฝาก ละ
เออ
ตายจากโลกนี้ไปแล้ว
ตายจาก
อ่า
อ่า
ตายจากโลกนี้ไปแล้ว
แล้วก็เงินสิบบาทนะคะของแต่ละคน บางคนก็คือเงินสิบบาทเนี่ยไม่ได้มากอะไร
อ่า
อืม
บางคนก็มากเหลือเกิน
ใช
อ่า
นะคะก็ยังเปิดโอกาสสิบบาทเนี่ยได้ทำบุญในหลายๆวัดหลายๆด้านตั้งแต่
่ อืม
เรามาตั้งแต่สร้างเมน
เมน
เออ
สร้างศาลา สร้างวิหาร
หล่อ
เออ
หล่อ
หล่อพระ
หล่อพระ
พระอ่า
สร้างท้าวเวส
สร้างท้าวเวส
ใช่ใช่
ด้วยเงินสิบบาทนะคะ
นะฮะเดิน
อยู่บ้านก็คือช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดบางคนก็อาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอก
แล้ว ใช่เราทำบุญ เราทำบุญกันในบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องออกนอกสถานที่ไปเพียงแต่เราดูรายการของ The Gang กดไลค์กดแชร์แล้วเรามากดร่วมทำบุญกัน
นะครับ
อ่า แล้วยังจะมีบุญอีกหลายอย่าง
นะฮะ
ที่พวกเราจะพาไป
ใช่อีกหลายสถานที่นะครับ
อ่า อีกหลายสถานที่
ถ้าเราไปถึง เราก็เต็มใจที่จะเดินทางไปนะครับแล้วก็จะพบหน้าพวกเราสามคนเนี่ยก็มาเจอหน้า
อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะใช้คำว่าไปถึง
<laughs> ไปถึงนะครับ
เราไปถึงทุกที่แล้วค่ะ
ไปถึงทุกที่นะครับ
ที่เราไปไหว
ไหวๆ
อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันฝากกดไลค์กดแชร์ของ
อ่ะ อ่ะอย่าลืม
The Gang Variety กันด้วยนะคะ
อย่าลืมท่องท่องมา
ท่อง
ท่องมา
นางนางท่องสคริปต์มานะ
มา ไม่พอถ้าเกิดมากด
หลวงอ่าหลวงพี่ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
เอออย่าลืมฝากฝัง
หลวงพี่วิทย์ครับ
ใช่
ใช่หลวงพี่วิทย์เขาบอกว่าอย่าลืมฝากฝังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์
หลวงวิทย์
ทำให้มองเห็นกว้างขึ้นไปค่ะ
คือ อ่าใช่ใช่
อ่านะครับ
อาจจะไปถึงของผู้ที่ใจบุญที่มีกำลังมาก
แล้วเราก็จะได้ อืม
มากขึ้น
ขึ้น
ใช่ใช่
ก็จะมาช่วยส่งเสริมใน
หรือ
ด้านอื่นๆ
ใช่
หรือบางท่านอยากจะทำผ้าป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดินทางมาได้เลยนะครับวัดโนนทันบ้าน
อืม ไหวหรือ
หวายหลืมนะครับตำบลนาข่าอำเภอมันจะ
อืม
มันจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะเดินทางมาได้เลยนะครับหรือว่าจะ
มันจ้า
โทรมาคุยกับท่านหลวงพ่อนรินทร์นะ
เป็นการส่วนตัว
หลวงพ่อใจดีมาก
หลวงพ่อใจดีเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรกับหมายเลขบัญชีที่จะร่วมทำบุญกับวัดโนนทันนะครับอ่ะสำหรับในวันนี้หน้าที่ของเราสามคนคงจะหมดลงแค่นี้แล้วก็พบกันใหม่ในกองบุญสิบบาทครั้งต่อไปจะเป็นวัดไหนฝากทุกคน
อ่าหลวงพ่อใจดี จะสร้างอะไร
จะสร้างอะไรนะครับฝากทุกคนคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ